สวยมาก
ดู โอ้
โอ้
สีมันลงแบบเนี้ย
สวยสวย สวยจัดเลย
ดูไป ผมบอกว่าคือกล้องต่างงบไม่ได้ขึงมือปีนี้
ใบเห็นใบแล้วแบบ ชอบเลย ใบนี้เขียวเข้ม เสมอกันหมดเลย โหนี่ของเขาเป็นเครื่องคูโบต้านี่
ใช่ ผมจะบอกว่าไม่ต้องใจเร่งเลยหมาเลยไม่ต้องเร่งเลย เร่ง ทีนี้น่าจะเป็นปั๊มนิ้ว ปั๊มนิ้ว
ปั๊มนิ้ว
ที่แต่ช่วง
ของมิตซูนี่หว่านี่
ยี่ห้ออะไร
ไม่ใช่คูโบต้ามิตซูมามิตซูบิชิ
มิตซูบิชิเออใช่มิตซู
นั่นน่ะ สโลว์เบาๆเนี่ยตอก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  อยากจะบอกว่าสวยงามจริงๆครับ
นี่อย่าว่าต้นแบบนี้ไปนะปีแล้วติดลูกเต็มเลย แต่ว่าท็อปเล่นงานเยอะเพราะว่าฉีดไม่ทันเอาไปปล้ำกับนัว
โอ้ยถึงนี่ก็สวยเยอะแล้วเนี่ย สวยมากเลยแหละ
นี่ เดินไปถึงข้างล่าง
นี่เดินมาเพิ่งเห็นแมลงนิดๆหน่อยๆเอง ย้อนแสงหน่อยฝั่งนู้น
ผมเลยว่ากูทำปีนี้แน่นอนจริง
โอ้โหใบนี่หนา ใบเขียวเข้มสวยมากนะ ดูโคนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณ6 นิ้ว ต้นไม่ได้สูงนะแต่น่าจะดับยอดไปเลยรอบสองรอบแล้วมั้งเนี่ย ต้นไม่สูง อย่างเงี้ยไม่แข็งอารมณ์ โอกาสที่จะแบบ เนี่ยเขาเรียกว่าหักโค่นหรือว่าสะบัด ลูกร่วงนี่น้อย โอ้ยปลายกิ่งแกก็ drop นี่ เห็นไหมพันน่ะ คือปลายกิ่งแกขีบหมดเลยเนี่ย
ใช่บางต้นก็ตัด
เนี่ย โอ้นี่ต้นคู่ ต้นคู่นี้ก็สวยนะ กิบกับเลย
นี่ไม่ใช่น้อยนะเรียนนี่อีก ต้องบอกว่าถ้ายุด อย่าพูดว่าที่
<laughs> 300 300นี่30 ตัน อย่างต่ำ
นี่อยู่ดูนี่จะบอกเวลาชี้จ้าเนี่ยยื่นตรงเนี้ย หลักใต้ทางนี้ชี้ สีกนี่ป๊บคูไปนู่นเลย มาทีนี้ ไปแล้วก็ไปเมนูแล้วก็หั่นชีดแบบนี้ชีดง่ายมาก
เออ โอ้ตรงนี้สวย สวยๆทั้งนั้นเลย สวนคุณสมยศ
ผมยศผมเมือง อันนี้คือเรียนบ้านนะ เป็นไง
โอ้แต่ก็ชันอยู่นะพูดถึงนะ
มันชันแต่ว่ามันบริหารจัดการง่ายไงชีดยากง่ายไง
มันเป็นร่องเหวอยู่ แต่มันมีคันทัวไง
ใช่
พอเป็นคันทัวมันก็จะเดินง่ายโอ้โหต้นนี้
ดูว่าดูตรงผมไหมก่อน
เป็นไงล่ะ ดูแล้วแบบน้ำลายน้ำจิ้ม หกหมดเลย <laughs> เพราะว่าเห็นของเพื่อนสวยมาก
อ๋อเขาต้องหยดในใบติดแล้วเว้ย
ทำไมนะ
ใบติด
มันก็ต้องมีบ้างนั่นแหละปกติ
แบบนี้แหละ
เพราะว่าฝนมันหนักช่วงก่อนนี่เพิ่งจะแล้งเองนะ นี่ทั้งแปลงก็เพิ่งมีต้นเดียวนี่ แต่ใบนี่เขาสวยมากเลย
ใช่ใช่
พามาดูชมใกล้ๆนี่ ใบเขียวเข้มดีนะครับเนี่ยเห็นไหม สวยทุกใบมันแวว เห็นไหมเนี่ย นี่สะสมอาหารได้ดีมาก นะครับฝั่งนู้น
ไปขึ้นไปเลยนะ
นี่ เดี๋ยวพาย้อนกลับดู ใส่ปุ๋ยฉีดยาก็ง่ายพูดถึงนะ
ชีดแบบนี้
เดินมันร่อง
นี่เดินชีดแบบนี้เดินไหน
โอ้ 30 พุ่มนี้ไม่ธรรมดา
ซึ่งนู้นก็เป็นทางแล้วเห็นไหม นั่นเป็นทางนู่นก็ทาง
อ๋อขุดคันทัวทุก
ถูกสุด
แทบทุกโซนเลยนะ
ใช่
ก็คือเอารถ
ต้องต้นขันทวน
โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลยถ้าทำแบบแหมมี ทำขนำสวยๆข้างบนนี้สักหลังนึงนะ
ทำมันต่อไปมันต้องทำที่ นั่นทุเรียน
อันนี้ก็เพิ่งฉีดยาหญ้าไปเนี่ย ตัดไม่ทัน
แต่ตอนนู้นตัดไปต้นแล้วเนี่ยนะ
ว่าฝนเยอะ เพราะมันเป็นโรคใช่ไหม โอ้ถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยมากๆ
โอ้ย ปีหน้าผมจะทำให้แบบนี้
บรรยากาศเขาไกลๆนู่น เขาข้างหน้าเราก็คือสุราษฎร์นะครับข้ามไปก็จะเจออำเภอไชยา <coughs> ฝั่งซ้ายจะเป็นลังสวน ฝั่งขวาจะเป็นสุราษฎร์
วัด
โอ้โห อนุวัดหมู่ <laughs> วัดในหมู่บ้าน วัดหมู่7 โอ้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศรอบๆ นี่
นี่มาดูข้างหน้าหญิงช่วยอยู่
อื้อหือ
ต้นข้างหน้าใหญ่กว่าพวกนี้ละ
อ๋อวันก่อนนี่ปลูกปาล์มไปแล้วเหรอ
ไม่ปลูกที่ป่าไผ่เนี่ยรถแมคโครมากวาด
โอ้
ปาล์มนี่มันขึ้นเอง
โอ้โห
ไปที่จาม
บรรยากาศสวยงาม วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันภารกิจพิเศษ
มาบุกภูตายศ
เรามาดูการทำทุเรียนของพี่ๆสวนก็หลาย ๆ ที่เนาะก็ถ่ายหลาย ๆช็อตให้ได้ดู
นี่
นี่ก็
แค่มุมนึง
นี่เป็นสวนของพี่เขยเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปอีกแปลงหนึ่งของน้องชายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ปิดกล้องไว้ตรงนี้ก่อนคุณพันธ์บ๊ายบายนะครับ คุณพันธ์ไปเจอกันนะครับ